ตัวสติปัญญาอารมณ์และร่างกาย พอเวลาเรามองตัวแรกร่างกายอารมณ์ปัญญา เป็นอันเดียวกันไหมคะ ไม่เป็นอันเดียวกัน ตัวที่สอง ปัญญาร่างกายอารมณ์ เริ่มต้นเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกัน ตัวที่สามสิ อารมณ์ปัญญาร่างกาย ตัวเริ่มต้นตัวแรก ร่างกายปัญญาอารมณ์ มันจะไปพ้องกับประโยคแรกเสมอ แปลว่ามันกำลังตอบในตัวว่าเป็นอันเดียวกันไหม เป็นอันเดียวกันไหม อันเดียวกัน พอเรามาตัวที่สอง ปัญญาร่างกายอารมณ์ พอเราไปดูตัวแรกสิ พอเวลาไปดูตัวนี้สิ มีคำนี้อยู่ด้วยไหม มีอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ถือว่าเป็นอันเดียวกันไหม อันเดียวกัน พอเวลามาดูตัวที่สาม อารมณ์ ปัญญา ร่างกาย พอเวลามาดูตัว keyword ข้างบนซิว่า มันมีอารมณ์ไหม มีปัญญาไหม มีร่างกายไหม ถือว่าประโยคนี้เหมือนกันไหมคะ เหมือนกัน สามารถอธิบายในลักษณะอะไรเริ่มต้นก่อน อะไรมาตัวที่สอง อะไรมาตัวที่สาม ถ้าทั้งสามตัวนี้ อะไรจะขึ้นมาก่อนจะขึ้นมาหลัง ถามว่ามันเชื่อมต่อสัมพันธ์กันไหม เชื่อมต่อสัมพันธ์กัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไหม เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะสิ่งที่อาจารย์กำลังสรุปมาทั้งหมด มันเกี่ยวข้องกายกับจิตนี่จึงเป็นสิ่งที่คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์จำเป็นจะต้องสอนระบบซิสเต็มนี้ได้ นะคะ ต้องไปบอกคนเขาได้นะ อขอเชิญเด็กหญิงไก่ต้มมาอธิบายตัวนี้ให้ฟังหน่อย เด็กหญิงไก่ต้มก็ขึ้นมาก็สามารถที่จะมองแป๊บหนึ่งก็วิเคราะห์ออกมา ก็สามารถที่จะหาค่าของมันออกมาได้ เขาต้องการให้เราพัฒนาสติปัญญาอารมณ์และร่างกาย เป็นอันเดียวกันนะคะ เป็นอันเดียวกัน ฉะนั้นเรามาดูซิว่าสองคำนี้มันจะเป็นตัวพัฒนาในคณะของเราได้อย่างไร อยากรู้ความหมายของคำว่าคุณธรรม อ่ะ ฝ่ายนี้คุณธรรมหมายความว่าอะไร ดังๆ ข้างบน นั่งอมฟันอยู่ ฝั่งทางนี้จริยธรรมหมายถึงอะไรคะ ดังๆ